สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิญ Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านานหนึ่งปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า สามสิบเจ็ด สาขา และร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยโอ้โหเครื่องมือ Total เยอะแยะเลยนะครับใครสนใจก็ไปซื้อได้เลยนะฮะไปช่วยสนับสนุนนะครับ Total นะฮะตามช็อปเนี่ยมีเยอะแยะหมดเลยตามสื่อออนไลน์ก็เยอะนะฮะและมีนี่ฮะแบตใหม่ฮะสี่สิบสองโวลต์ขุมพลังใหม่กำลังไฟแรงชั่วโมงการทำงานยาวนานที่สำคัญรับประกันสองปีเต็มเลยนะฮะ
อึดอึดทนทน
สามารถไปดูได้ตามช็อป Total Shop นะฮะแล้วก็ตามออนไลน์ต้องยอมรับว่า Total เนี่ยโอ้โหอุปกรณ์เยอะมาก
เยอะจริงครับห้าพัน กว่ารายการนี่มั้ง
ล่าสุดที่ได้ตัวนี้มาสว่านที่มันเหมือนกับเป็นเครื่องปั่นแบบว่าผมทำกีตาร์ใช่ไหมก็ขัดเงาขัดอะไรอย่างเงี้ยแบบมือทำความสะอาดได้หมดเลยเป็นฟองน้ำ
คือจากเราอ่ะไม่จากเราไม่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 มีความเป็นช่างอ่ะเห็นแล้วอยากจะเป็นช่างอ่ะ
อืม เออ
คือเห็นแล้วมันอยากจะใช้อ่ะเห็นแล้วอย่างนี้มันมีแบบนี้
มันมีถึงขั้นนี้เนี่ย ภรรยาผมตัดต้นไม้อ่ะมันเป็นแบบ เอ่อที่ตัดต้นไม้แบบเป็นแบบ เป็นแบบไฟฟ้าตึ๊ดตึ๊ดตัดตึ๊ดตึ๊ดโอ้สะดวกสบายมีหมด
มีหมดครับไอสิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะมีมีหมด
อืมอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
วันนี้ก็คือวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะเมื่อกี้ อี พี ที่เราเล่าของคนไทยมาทั้งหมดแล้ว
เรื่องราวในประเทศไทย
อ่าข่าวโซเชียลคือตามหน้าฟีดต่างๆเล่าแล้วอันเนี้ยเพื่อนบ้านเรามีอะไรไหม
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อน
เอ้ยไม่ใช่เพื่อนนะ
ข้างบ้านข้างบ้าน
ข้างบ้านเรามีอะไรไหมพี่ข้างบ้านเรา
ไม่นับเป็นเพื่อนข้างบ้านแล้วกันเนี่ย ก็เรื่องเจอข้างบ้านก็ยังมีอะไรให้พูดถึงอยู่เป็นประจำนะครับ
อืมเพราะมันไม่จบไม่สิ้นสักที
ไม่จบนะครับอ่าจำจำจำคนนี้ได้ไหมอ่าอีนางโมนิก้า
อ่า
โมนิก้าแพนโมนิก้านะครับที่ครั้งหนึ่งอีนี่แหละอีนี่แหละตัวเปิดเลยชนวนแรกเลยที่ว่ายืนชี้หน้าด่าทหารไทยจำได้ไหม
อ๋อ
จำได้ไหมที่ยืนชี้หน้าแวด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 เป็นชนวนเปิดจากอีตัวเนี้ย ล่าสุดนะครับเกมเสียแล้ว
อืม
นะครับแพนโมนิก้าเกมแล้วนะครับ ถูกตำรวจเขมรจับคดีฉ้อโกงและคดีแอบอ้างเบื้องสูงนะครับโอ้โห เพราะจากการตรวจสอบพบว่าไม่ได้มีเชื้อสายกษัตริย์เสียนุแต่อย่างใดเลย
อืม
อ่าอีนี่แล้วบอกเชื้อพระวงศ์แต่แรกเราก็เชื่อกันโอ้โหปลอมนี่หว่าโอ้โหแดงอยู่เกมมาเดเกมมาเดโถ
เรียบร้อยเลยพูดไปอย่างนี้
สมควรแล้วนะครับสมควรแล้วแต่มันมีคอมเมนต์แบบคนคอมเมนต์บอกอย่าไปอย่าไปเผยแพร่ข่าวเขาสิ
อืม อืม
อย่าไปให้ดิเดี๋ยวเสียมรู้
อืม
เสียมรู้เดี๋ยวเขาหัวหัวเราะเยาะเราได้อย่างน้อยเขาก็เคยเป็นฮีโร่ของเรา
อืม
ฮีโร่มึงเป็นมิจฉาชีพ โอ้ประเทศมึงเอามิจฉาชีพเป็นฮีโร่ดูดิดูอีนางโมนิก้านี่อีตัวเปิดเลยเนี่ย
เอา อ่า
เวรกรรมทำงาน ติดคุกไปนะครับจ่อยๆไปตัวแรงๆบ้านนี้ติดคุกหลายคนแล้วนะ
อืม
ติดคุกหลายคนแล้วนะตั้งแต่ เจ๊วันมรณาทุกวันนี้ยังโอ้โหหายไปเลยนะนี่มาอีนางโมนิก้านะครับโอ้โหเกมซะแล้วสมควรนะครับสาแก่เหตุสมควรแก่เหตุนะครับสมควรแล้วนะ
อืม อืม
แอบอ้างเบื้องสูงโกงเขาบอกเป็นเชื้อจงเชื้อเจ้าเจ้าไฮโลบ้างเจ้าอะไรบ้างก็ไม่รู้เจ้าปอกเด้งหรือเปล่าไม่รู้
พวกนี้คือเขาเขาชำนาญตรงเนี้ย
ใช่
บ้านเขาชำนาญช่ำชองในเรื่องพวกนี้เลย
อืมบ้านเขาแบบดินแดนแห่งการลงสแกมเมอร์อยู่แล้ว
อืม
หลอกกันเองหลอกมั่วหมดเขาบอกไม่ให้เผยแพร่เดี๋ยวเสียมล้อเรา แม่งมีอายด้วยทำผิดมีอายโอ้โหตายตาย มาถึงคนนี้ดิอ่ะคนนี้เนี่ยคนนี้ดีกว่าไม่พูดถึงไม่ได้คนนี้วุ้นเส้นนะครับ
อ่าวุ้นเส้น
วุ้นเส้นนะครับแห่งประเทศเหม็นวุ้นเส้นนะครับล่าสุดตอนแรกบอกมีข่าวลือผมว่าเป็นข่าวลือแหละที่บอกป่วยที่บอกป่วยนั่นป่วยนี่ก็ว่าเป็นข่าวลืออะไรแหละเพราะคนอย่างผมผมกล้าพูดนะคนอย่างวุ้นเส้น
อืม
คนอึด die hard
อืม
ตายยากอายุเจ็ดสี่แล้วผ่านศึกสมรภูมิอะไรที่มันบอกร้อยห้าไฟอะไรเนี่ยไม่สะเทือนตายยากคนอย่างวุ้นเส้นตายยากจริงผมยอมรับ
อืม
คือถ้าจะตายยากในที่นี้เนี่ยคือต้องทุรนทุราย
อืม
ก่อนตายอะมึงอะ ตายยากหน่อยมึงอะจะป๊อกเดียวไปไม่ได้คนอย่างมึงต้องทุรนทุรายก่อนถึงจะถึงเขาเรียกว่าถึงจะค่อยตายได้
อืม
ตายยากแล้วกันวุ้นเส้นตายยากล่าสุดนะครับ ล่าสุดวุ้นเส้นเดินแรงนะ รู้รู้สึกช่วงนี้คึก
อืม
รู้สึกช่วงนี้ฮึกเหิมรู้สึกช่วงนี้แบบว่าเดินแรงมีพลังเลยแบบว่าน่าจะมีใครถือหางอยู่แหละนะครับ วุ้นเส้นนะครับเรียกร้องรัฐบาลเขมรให้ใช้กำลังตอบโต้นะครับโอ้โหตอบโต้ไทยเนื่องจากการเจรจาดำเนินมาถึงที่สุดไม่ได้ช่วยอะไรได้แล้ว
โอ้ โห โอ้โห
นี่เป็นไง เป็นไงนี่มนุษยธรรมของทั้งหลายของเราเนี่ยนี่ดูฟังคำพูดวุ้นกันด้วย
เออ
ตอบโต้นะครับตอบโต้อย่างสาสมนะครับ มึงอยากเกิดมึงเปิดมาเลย จริงรอยกสองอยู่เหมือนกันมึงอยากเกิดมั่นใจมึงเปิดเลยวุ้น มึงลองดูใช่ป่ะมึงอย่ามานี่มึงอย่ามาเสมหะ
นี
มึงอ่ย่ามาเสลดน้ำลายมึงอย่ามาแพร่มอย่ามาแซมแลมนี่มึงอยากเกิดมึงเปิดเลยวุ้น รออยู่รออยู่กิฟเพนรออยู่ เอฟ สิบหก รออยู่นะครับ
ไม่เปิดหรอกรอมันก็ยั่วยวนยั่วยุ
มันก็ได้แหละคำพูดแล้ววะเอาหน่อยเอาหน่อยโถ สองนะครับทหารกัมพูชาสิบแปดนายเสียสละชีวิตเพื่อชาติไปตั้งแต่วันแรกที่ถูกถูกจับแล้วนะครับพวกเขาไม่ใช่เฉลยศึกตามที่ไทยอ้างแต่เขาเป็นตัวประกัน ให้มันพูดงี้หมายความว่าไงวะสละชีพไปแล้ว นี่คือเริ่มตีบูดไปแล้วนี่หว่า ปล่อยทิ้งแล้วนี่หว่าถูกไหมมันบอกว่าสละชีพแล้วคือไม่เอาแล้วนี่หว่าปล่อยแฮนด์นี่หว่าคิดยังไงวะเนี่ยคือสิบแปดคนนั้นถือว่าเสียเสียสละชีพไปแล้วคือจะตุยแล้วก็
เออ อืม อืม
ปล่อยเซอร์เฮ้ยไม่ได้นี่หว่าอย่างนี้มึงคิดอะไรมึงพูดอะไรวะโอ้โหสิบแปดคนกูว่าก็ไม่อยากกลับนะครับไอ้ที่ขอทำฟัน
อืม อืม อืม
จัดให้ได้อยากทำบอกให้ได้ สามรัฐบาลกัมพูชาควรดำเนินคดีทางกฎหมายต่อผู้ยุยงให้เกิดทางความเสียหายต่อความมั่นคงของชาตินะครับ
อือหือ
ใครเขาไปยุยงอะไรมึง คนในชาติหรือเปล่า เขาบอกว่าคนที่ไปเรียกร้องหาผู้สูญหายเนี่ยถือว่ายุยงต่อความมั่นคง
อ๋อ
ก็คือง่ายๆว่าสมมติสามีไปเป็นทหารแล้วหายตัวไปไปเรียกร้องร้องไห้ถือว่ายุยงนะต่อความมั่นคงนะสังงั้น
อืม เออเหอะเขาก็ต้องไปหาครอบครัวเขาสิ
ผัวตายก็ร้องไห้หาไม่ได้เฮ้ยมึงเป็นประเทศอะไรวะมึงเป็นคนแบบไหนโอ้โห
เออ
สี่นะครับคัดค้านการเปิดด่านกับไทยอย่างสิ้นเชิง ก็ให้มันจริง
อืม
ก็ให้มันจริงทำได้ก็ให้มันจริงเดินแรงช่วงนี้เดินแรงก็ตามสเต็ปแหละว่ามีคนหนุนมีอะไรก็ตามเนี่ยเอาให้จริงเอาให้จริงเถอะ เอาให้จริงนะครับแต่ผมชอบอันนี้นะครับผมชอบอันนี้ วุ้นเส้นอ่าวุ้นเส้นออกคำสั่งให้เจ้าของปั๊มน้ำมันปตทนะครับเจ้าของปั๊มน้ำมันปตทในกัมพูชาเลิกนำเข้าน้ำมันจากไทยนะครับพิจารณาให้ใช้น้ำมันจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ โดยปั๊มน้ำมัน ซื้อน้ำมันจากประเทศเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียแทน คือว่าให้ใช้น้ำมันจากสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามแทนแต่ได้ใช้โลโก้ปตทเหมือนเดิม เหี้ยอะไรของมึงวะ
เขาอาจจะไม่ได้หมายความอย่างนั้นก็ได้เขาอาจจะบอกว่าไปซื้อปตทจากประเทศอื่น
แต่ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นโลโก้ <laughs> แล้วบอกแบรนด์สินค้าไทยเอาง่ายเหมือน เหมือนมึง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 ซื้อโค้กไปใส่เป๊ปซี่แล้วกินเนี่ย เหมือนมึงซื้อไวๆไปใส่ซองมาม่าแล้วกินเนี่ยได้เหรอวะ อะไรของมึงเนี่ย
ตรรกะไหนคิดวะล่ะ
ที่มึงมึงตะกะอะไรมึงเป็นอะไรแบบไหนวะคือ <laughs> มึงจะแบนมึงก็ไม่ต้องใช้ปตทเลย
เออ
มึงก็ไปเอาน้ำมันอะไรที่ไหนของมึงก็แล้วแต่มึงเหอะแต่มึงมาเอาไปให้น้ำมันจากที่อื่นไปใส่ในปั๊มปตทแล้วก็ใช้อะไรวะ
อืม
อะไรของมึงวะ ไม่ไหวแล้วมึงไม่ไหวแล้วโอ้อะไรวะ แต่ท่าเนี้ย ตอนเนี้ย พูดถึงคนนี้ดีกว่าทรัมป์
อืม
โดนัลด์ทรัมป์นะ ตอนแรกนะครับมีข่าวว่าเอาเรื่องภาษีนะครับมากดดันปฏิปฏิญญาสันติภาพนะครับเอามากดดันเราเรื่องภาษีเรื่อง
อืม
ซึ่งมันไม่เกี่ยวนะเรื่องภาษีกับอธิปไตยเอามาบีบเรานะครับว่า ไอ้เรื่องที่ว่าตอนใน เหม็น
อืม
เดี๋ยวเราไปเจอกับบึ้มวางกับบึ้มนะฮะเราไปเจอนะครับแล้วก็เราไม่ยอมอยู่แล้วเรื่องอธิปไตยเราไม่ยอมแต่ทำตอนแรกเอาภาษีมากดดันเรานะครับ อันวาอิบราฮิมนี่แม่งก็ตัวดี ตัวกลางเขาเหมือนตัวกลางตัวไก่เกลี่ยกูดูแล้วไม่ได้ไก่เกลี่ยมึงน่าจะเขี่ยบอล <laughs> เอียงนะครับอันวาอิบราฮิมนี่เอียงมากนะครับตอนข่าวทุ่นบึ้มตอนของเราเสียขาเนี่ย ทางมาเลเซียอันวาแม่งประกาศบอกว่าเป็นทุ่นเก่า
อืม
แต่ท่านี้จำนนด้วยหลักฐาน ว่ามันคือทุ่นใหม่ก็ไปโพสต์แก้ไขใหม่แต่มันไม่ทันแล้ว เหม็นเอาไปเล่นแล้ว ก็คือว่าแม่งเอียงนะครับคือเอาง่ายๆเขาบอกว่าเชื่อไม่ได้ คนอย่างอันวาอิบราฮิมเชื่อไม่ได้แม้แต่มาเลเซียยังไปทัวร์ลงเลย ว่าคุณเชื่ออันวาอิบราฮิมเหรอ ถ้าคุณเชื่อเขาถ้าเขมรเชื่อเขาคุณเอาเขาไปเป็นนายกเลย ก็แสดงว่าอันวาที่บ้านมันก็มีแผลเยอะอยู่เหมือนกันแล้วในนี้มึงมาอะไรทุกทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศเราคือ เอาง่ายๆพูดหยาบๆเสือก
อืม
เสือกละเสือกละเสือกละ จีนบอกว่าให้เป็นสองประเทศนี้เคลียร์กันเองก็คือพูดง่ายอันวาไม่ต้องเสือก
อืม
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องแหลมเสือกอะไรที่แต่มันเอียงอ่ะมันไม่ตรงอย่างทำอย่างเงี้ยล่าสุดทำกลับลำนะ
อืม
ก็ไม่ได้เอาภาษีอะไรมากดดันอะไรเราแล้วนะครับไม่กลับได้ไงอ่ะ ไทยนะเว้ยจะบอกให้นะเว้ยไทยนะเว้ยมีปัญหากับเหม็นจริงนะเว้ยมีปัญหากับเขมรแต่กูไม่ได้อยู่เวลเดียวกันนะเว้ย
อืม
ไม่ใช่มึงจะมาสั่งกูซ้ายหันขวาหันได้นะเว้ยไม่ใช่นะเว้ย ไทยนะเว้ยไม่ค้าขายกับอเมริกาไม่เป็นไรล่าสุดเนี่ยค้าขายกับรัสเซียแล้ว
อืม
แคนาดา อินเดีย สามประเทศที่เอ่ยมันเนี่ยแม่งโคตรใหญ่ ไปค้าขายกับสามประเทศนี้ก็ได้วะถ้ามึงจะบีบกูอย่างนี้นะมึงบีบกูเกินไปมึงบีบให้กูจนตอกอ่ะพอกูจนตอกเนี่ยกูไปที่อื่นมึงก็เริ่มคิดเอ้ยไม่ได้เว้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนมึงอย่ามาบีบกูเหมือนที่มึงบีบประเทศเล็กๆไม่ได้มึงมองกูเล็กมึงมองกูผิดกูไม่ได้เล็กขนาดนั้นกูไม่ได้ตุ๋ยดุยเหมือนเขมร มึงจะมาบีบกูอย่างนี้ไม่ได้กูยังมีช่องทางค้าขายที่อื่นก็มีเนี่ยกูไปผูกกับรัสเซียก็ได้กูไปผูกกับแคนาดากูไปผูกกับอินเดียก็ได้ใหญ่โตค้าขายได้ใช่ป่ะล่ะมึงบีบเกินไปพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผมขอพูดถึงครั้งหนึ่ง อเมริกาเนี่ย ครั้งหนึ่งอเมริกาอ่ะพญาอินทรียิ่งใหญ่นะครับมีเพื่อนบ้านยากจนอย่างคิวบา คิวบายากจนแต่เป็นเพื่อนบ้านพรมแดนติดกัน คิวบาตอนนั้นยากจนขอความช่วยเหลือ กันเพื่อนรัก เพื่อนรักพี่ใหญ่ช่วยผมหน่อยผมแย่ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ช่วยหน่อยเพื่อน อเมริกาปล่อยแฮนด์ไม่ช่วยยากจนไปนะ ไปไกลกูไม่ช่วยปล่อยแฮนด์ไม่ช่วยสุดท้ายคิวบาเนี่ยประเทศจะล่มสลายไม่รอดอยู่แล้วไม่รู้จะทำไงต้องไปติดต่อเพื่อนไกลเพื่อนใหม่จากต่างแดนที่อยู่ไกลมาก คือยุโรปนั่นคือรัสเซีย สุดท้ายรัสเซียให้ความช่วยเหลือคิวบาจนรอดมาถึงทุกวันนี้แล้วรัสเซียคอมมิวนิสต์ ไม่ถูกกับอเมริกาอยู่แล้วทุกวันนี้เป็นไงเหนื่อยใจเลยสิไอสัตว์ ไอ้เนี่ยคอมมิวนิสต์อยู่หน้าบ้านมึงอะคิวบาอยู่หน้าบ้านมึงก็เหมือนว่ารัสเซียเนี่ย เหมือนได้ลูกบอลแล้วเขี่ยอยู่หน้ากรอบเขตโทษอเมริกากูจะยิงเมื่อไหร่ก็ได้ปวดมึงอยู่เงี้ยทุกวันนี้อเมริกาปวดหัวคิวบานะเป็นคอมมิวนิสต์สุดโต่งพอๆกับเกาหลีเหนือ นั่นคือสิ่งที่มึงไปบีบเขาไม่ช่วยเหลือเขาอะไรเขาแล้วครั้งนี้มึงทำกับเราอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ประเทศใหญ่ๆนะมหาอำนาจในความคิดผมนะประเทศใหญ่ๆมหาอำนาจในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสอะไรแล้วแต่เยอรมันล่าอาณานิคมทั้งหลายยุคนั้นเนี่ย ประเทศที่ใหญ่ๆที่ประเทศอื่นแม่งสู่หกประเทศเล็กๆแม่งสู่หกประเทศอื่นแม่งก้มให้ส่วนมากแม่งเป็นประเทศที่ดื้อทั้งนั้นเนี่ย ที่แม่งซาเวียทั้งนั้นเนี่ยอเมริกาซาเวียใครก็รู้อยู่อังกฤษเมื่อก่อนล่าอาณานิคมฝรั่งส่งฝรั่งเศสดื้อซาเวียทั้งนั้นเนี่ยแต่ทั่วโลกศิโรราบ ผมอยากจะบอกว่าไทยอ่ะเป็นเด็กดีเกินไป
อืม
เด็กดีเกินไปมนุษยธรรมมนุษยธรรมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาประนามดีเกินไปบางทีมันต้องออกอาวุธ
อืม
บางทีต้องเวียบ้างบางทีต้อง บางทีต้องเปิดก่อนแล้วค่อยเคลียร์มันต้องดื้อบ้างโลกมันถึงจะซีโรราบอย่างน้อยมันก็มองแม่งนักเลงเนี่ยคุยแม่งดีๆไว้เกรงใจหน่อยมันต้องมีลูกนี้มันเป็นการระบบการปกครองเหมือนในคุกอ่ะ
อืม
บ้านใหญ่เนี่ยไม่ได้มีมันจะมีเด็กดีไม่ได้ บ้านใหญ่มันต้องมีตัวออกอาวุธต้องมีซามูไรอ่ะต้องมีซาเวียมันถึงจะปกครองได้มันถึงจะมีคนยำเกรงบ้างเนี่ยอย่างประเทศไทยผมมองว่าตอนนี้เด็กดีเกินไป เด็กดีเขาก็มองโบไง
อืม
ดีเกินไปแม่งหน่อมแนมไม่มีอะไรจะทำอะไรแม่งก็ได้ไม่กล้าแอะไม่กล้าเถียงหรอกลองดื้อดูบ้างอันนี้ผมไม่ได้ยุยงไม่ได้กระหายสงครามลองลอง action หน่อยลองแบบว่ามีลูกนักเลงหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยไทยไทยทำให้ทำกลับลำได้ ไม่ซื้อไม่ขายขึ้นภาษีไม่ไรกูขายที่อื่นเป็นไงมันก็ต้องง้อเรา ไหนๆจะมีไอ้แร่หายากแร่อะไรเนี่ยมันอยากได้เนี่ยโถ แม่งผลประโยชน์ทั้งนั้นอันวาแม่งก็ผลประโยชน์บ่อนอะไรของมันเยอะแยะ ไอ้ทำนี่ประโยชน์ตรงๆแล้วอเมริกาไม่ประโยชน์ไม่มาจามไม่มายุ่งหรอกเดี๋ยวดูค่อยว่ากันยังไงนะครับแต่ที่แน่เนี่ย วุ้นเส้นอีกแล้ว วุ้นเส้นเขาคุยโวตอนเนี้ยเขาบอก
โมอีกแล้วโมอีกแล้ว
โดนัลด์ทรัมป์เหรอโทรคุยกันมาจำ
นี่
<laughs> มึงจะอัดเสียงเขาอีกไหม <laughs> ทำมึงพลาดแล้วนะมึงคุยอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้แต่ถ้าคุยจริงมึงโดนมันอัดเสียงแล้วเห็นเห็นอยู่นะ <laughs> นี่เดี๋ยวมันแปรพักเมื่อไหร่นะเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่มันงัดเสียงมึงขึ้นมาทำมึงซวยแล้วมึงคุยกับมันเนี่ย คุยกับเจ้าพ่อสแกมเมอร์เนี่ยมึงซวยแล้วไปไปคุยโวยนี่คุยซีแหงกันเขาบอกโถ แม่งแล้วพูดถึงไอ้ เฉลยพูดถึงเฉลยสิบแปดคนที่อยู่เราก่อนหน้านั้นมันมียี่สิบ
อ่า
ปล่อยกลับไปสองเพราะว่า ป่วยนู่นนี่นั่นกลับไปก่อนจะปล่อยตัวกลับเนี่ยเขาจะมีการทำสัญญาเซ็นสัญญาด้วยน้ำหมึกแล้วว่าจะไม่กลับมาเป็นอย่างนี้จะไม่กลับมาเป็นทหารอีกคือได้รับการเอาง่ายๆข้อตกลงเขาไว้ชีวิตมึงแล้วอ่ะคือวันนั้นเขายอมมึงตุยมึงก็ตุยตรงนั้น
อืม อืม อ่า ข้อตกลงกันมีข้อตกลงกัน
เป็นปุ๋ยอยู่ตรงนั้นแต่วันนี้เขาเขาละเว้นเขาให้ชีวิตมึงแล้วมึงกลับไปแล้วก็มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นล่าสุดมันกลับไปเนี่ย โผล่มาตัวหนึ่งชื่อชื่อไอ้ซึม
อืม
ชื่อแม่งไม่น่าลุ่งซึมซึมซองแองอะไรสักอย่าง ชื่อเหี้ยเรียกยาก กลับมาใหม่นะครับถูกกลับเข้ากลับเข้าสู่ระบบทหารกลับมาเป็นทหารใหม่กลับมาเป็นแนวหน้าใหม่กลับมาบู๊กับเราใหม่
อืม
กลับมาบู๊ว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นฮีโร่เลย
โอ้โห
เป็นไงเขาบอกประเทศนี้ไอ้เรื่องลายเซ็นไอ้เรื่องคำสัญญาไอ้เรื่องอะไรไม่มีความหมายน้ำหมึกไม่มีความหมายมันกลับมาบู๊กับเราต่อ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมันมีมีมีเหตุมีศึกอีกอะไอ้ตัวเนี้ยมันก็กลับมาลั่นไกเราต่อเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็เป็นบทเรียนว่าไม่ควรปล่อยไว้
อืม
ไม่ควรเอามาเลี้ยงไว้เอามาเกะกะไว้ปล่อยไว้มันก็เป็นเสี้ยนหนามเลยนะวันนี้มันกลับมาเป็นฐานแอคอาร์สมาร์ทด็อกเหมือนเดิม
อืม
เว้ยแม่งเลวซาม แม่งซามตัวเลียไอ้เหี้ยพวกนี้แม่ง อันนี้ดู
สุดท้ายใช่ไหมอันนี้
ปิดท้ายชอบอันนี้ มีบทสัมภาษณ์นะบทสัมภาษณ์แม่ค้า
อ่า
แม่ค้าชาวเขมรนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าภูมิใจมากนะครับกับสินค้าทุกอย่างในร้านยี่ห้อ ซี พี ผมก็งงเว้ย แบรนด์สินค้าไทยแต่ภูมิใจกับ ซี พี
เขาเขารู้ว่า ซี พี คืออะไร
เขาบอกว่า ซี พี เนี่ยย่อมาจาก Cambodia Product เหี้ยอะไรเนี่ย เขาเข้าใจว่าเป็น Cambodia Product เป็นสินค้าของเขมร ซี พี เนี่ย เครือเจริญโภคภัณฑ์ อีโง่ <laughs> รวมไปถึงเซเว่นอีเลฟเว่นนะเอา อะไรมึงเข้าใจ ซี พีครับ
ไก่ย่างห้าดาวเคยกิน
อะไร Cambodia Product อะไรของมึง โอ้โหมึงเซ่อจริงๆนะประเทศมึงเซ่อเซ่อมากๆว่ะ ไม่ไหวอะไรอย่างงี้แบบเอ้ยลืมลืมไปมีคน
อืม
ตบท้ายอ่ะมิสทีนนะครับการประกวดมิสทีน
อ่า
Cambodia นะครับ มิสทีน Cambodia ผลประกวดออกมาก็คือ นางงามนะครับนางงามกัมพูชาขึ้นไปร่ำไห้ร้องไห้กลางเวทีบอกว่ากัมพูชาและไทยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมาโดยตลอด
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ไม่แล้วเพราะว่าประเทศไทยเริ่มสงคราม อย่างที่เราไม่เคยอย่างที่เราไม่เคยรออะไรเราเราไม่ต้องการต่อสู้เราต้องการความสงบสุข
อือหือ
โอ้โห แล้วก็แล้วก็ทวงคืนเฉลยสิบแปดนายเขาไปพูดอย่างนี้นะครับคว้าไปคว้ามงไปเลย แล้วก็
ที่ประเทศความมุ่งจาก
คว้ามงจาก Cambodia มิสทีนบ้านเขานางงามวัยรุ่นบ้านเขาไม่น่าจะเรียกมิสทีนผมเรียกเรียกมิสส้นตีนอะไร
อ๋อ
คว้ามงแล้วอีกสี่รางวัลไม่รู้รางวัลอะไรบ้างหนึ่งในนั้นมีรางวัลตอแหลอวอร์ดหรือเปล่า คนไทยด่าใหญ่บีบน้ำตรงน้ำตาเวลาประกวดถือธงชาติขึ้นมาไอ้ที่ประกวดบ้านมึงก็แท้งจะถือธงทำไมวะกลัวเขาไม่รู้มันเป็นเขมรนี่ร้องผมให้ได้รางวัลนะครับโอ้โหประชาชนเห็นอกเห็นใจ ผมมองอย่างนี้เว้ยมองว่าประเทศเนี้ย ประเทศเนี้ย มันบอกให้รู้เลยศักยภาพในการควบคุมสื่อไว้ได้ทั้งหมดมันเป็นยังไง
อืมไม่งั้นนั่นจะ
มันคุม
ซี พี อยู่แล้ว
เออมันคุมสื่อได้หมด
มันจะ
อีนี่ยังบอก ซี พี Cambodia Product อีนี่ก็รับสื่อทางเดียวก็ประเทศฉันถูกรังแกนู่นนี่นั่นฉันเป็นอย่างนี้คุณควบคุมได้อะทำให้คนประเทศผลิตคนประเทศออกมาเป็นอย่างนี้หมดเลยบล็อกเดียว
อืม
แบบว่าทางเดียวกันหมดเลยอีมันเป็นอย่างนี้ได้ไง อีเนี่ยถ้าไล่ดีว่ากันว่านะใครเคยเห็นคลิปนั้นบ้างที่มันมีผู้หญิงร้องเพลงคนหนึ่ง
อืม
ที่มันแต่งออกมาเป็นเพลงช้าๆร้องไปบีบน้ำตาชื่อเพลงเสียมจังไร
โอ้โห
เขาบอกอีนี่น่ะเป็นคนขับร้อง
อืม
ก็เท่ากับมึงอะตัวดีเลย
อืมอืม
มึงนี่แหละต้องการสันติภาพ มึงแม่งเป็นผู้หญิงไม่อยากนั่น ก็เป็นนางงามมิสส้นตีนคนหนึ่งที่ว่ากันว่าคนไทยไม่โอเคเลย
มี อี พี นี้ทั้ง อี พี เลยนะข้างบ้านล้วน
ข้างบ้านนี้ยกให้กับข้างบ้านตอแหล
ๆอืม
ไม่เฟี้ยวประเทศนี้ ก็ดูว่าเรากับเขาจะยังไงกันต่อไปเรื่องนี้
อ่าเราดูตามสถานการณ์กันอยู่นะครับมันคาราคาซังอยู่
ก็อย่างที่บอก คาราคาซังมันจบยากจบยาก
ไม่รู้จะคาราคาซังไปอีกนานสักแค่ไหนนะก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับอ่ะ
ใช่
อี พี นี้เราจะจบแต่เพียงเท่านี้นะก็เป็นเรื่องของข้างบ้าน
ข้างบ้านรวมไปถึงแคมโบเดียโปรดักมีส้นตีนอะไรเงี้ย
เป็นที่หนัก อ่า เป็นที่หนักอกหนักใจของประชาชนคนไทยด้วยนะขัดใจแล้วขัดใจ
ใช่ ก็อย่างก็ฝากไว้ด้วยวุ้นถ้าอยากเกิดเปิดมาเลย
เออ
ก็เปิดไวๆแล้วกันจะได้จบ
เออเออ
จะได้จบ แม่ง
เอาละฮะสุดท้ายก็นี่ฮะเครื่องมือช่าง Total นะครับใครสนใจก็ไปหาซื้อหาดูกันได้นะครับตามช็อป Total Thailand นะครับผมอ่ะ อี พี นี้เราสองคนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาติดตาม อี พี หน้าว่าจะเล่าจะมีอะไรโซเชียลอีกนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม